สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมากินนี่ ลูกอมแฮรี่พอตเตอร์นะคะ ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะ ก็กินกันมาแล้วนะคะ เราจะได้เห็น reaction ของทุกคนนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบหน้านิ่งนะคะ ก็คือเราจะไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้นออกมานะคะ แม้ว่ารสชาติมันจะแย่แค่ไหนก็ตาม เราก็จะกินมันให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะทำหน้านิ่ง แบบนี้นะคะ <laughs> ก็มาดูกันนะคะว่าเราจะทำได้หรือเปล่า นะ โอเค เริ่มกันเลย นี่นะคะ เราจะเริ่มละ รสแรกนะคะ ขอเขย่าก่อน ไม่ดูนะ นี่ อันนี้รสอะไรก็ไม่รู้นะคะ นะ โอเค ไม่เราจะไม่แสดงการนะคะ รสเหมือนดินน่ะ <laughs> น่าจะเป็นรสฝุ่นนะคะ อันนี้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่ว่า ไม่ เราจะไม่แสดงกัน <laughs> สบาย <laughs> รสฝุ่น <laughs> โอเค เราจะมาเริ่มต่อไปกันดีกว่า ทาดา อันนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้เป็นรสอะไรวะ black pepper นะคะ เราจะมาลองเลย รสพริกไทย เราต้องตั้งสตินะคะ รสพริกไทยนี่ธรรมดามากเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านไปแบบง่ายๆนะคะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้เป็นรสอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ รสอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออก ไม่รู้แปลว่าอะไรนะคะ ตัวนี้เฉยๆอะ สบายๆเลย <laughs> ผ่านไปนะคะ อันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไรอะ ear wax อะไรอะที่หูเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ผ่านไปเลยนะคะ ต่อไป สีแบบนี้ดูไม่ค่อยดีเลย <laughs> ดูแบบจะมีลางร้ายนะคะ โอเค เริ่มกันเลย ไม่ทำหน้านิ่ง โอ้ย ตอนนี้ น้ำตาที่ไหลมาเป็นไหลเพราะความอร่อยนะคะ รสไข่เน่ารสนี้ไม่ไหวจริงอะ ต่อไปนี่เม็ดแดงๆแบบนี้ กินแล้วนะ รสอะไรวะ รสไส้เดือนนะคะ ไม่เป็นไร รสไส้เดือนสบายๆง่ายๆนะคะ โอเคหมดแล้วนะคะ แอะ ต่อไป รสนี้อุ้ยสีสันน่ารักนะคะ นี่ เห็นไหม รสนี้อร่อยมาก ทุตตี้ฟุตตี้ น่าจะเป็นรสผลไม้นะ ถือว่าล้างคอล้างปากกับไข่เน่าไปได้นะคะรสนี้ <laughs> โอเครสนี้สบายๆมา โอ้สีแดง อันนี้น่าจะเป็นรสชาติที่ไม่อันตรายนะคะ ไม่อันตรายต่อลิ้นเราเห็นไหม โอเค เชอรี่ สบายสบาย กินเชอรี่อ่ะ เอานะ โอ้ยอันนี้รสไข่เน่านะคะไข่เน่ากินไปแล้วไม่กินนะคะ รีมูฟค่ะบาย <laughs> โอเครสต่อไป สีแบบนี้ดูแบบไม่ค่อยน่าไว้ใจอ่ะ เอานะ รสอะไรวะ อันนี้ก็ธรรมดามาก รสบานาน่า รสกล้วยนั่นเองรสต่อไปว่ะ อันนี้กินไปแล้วนะคะ รสฝุ่นรสอะไรก็ไม่รู้เนี้ย ไป <laughs> รสนี้น่ารัก สีฟ้าเชียว ไม่รู้ว่ารสอะไรนะ กินแบบ เฮ้ยไม่ได้เราต้องหน้านิ่งดิรสอะไรรสสบู่ <laughs> กินสบู่นะคะ <laughs> สบู่ก็ไม่ได้แย่มากนะนี่ รสต่อไป อุ้ยสีสันน่ารักอ่ะ นี่นะคะ รสนี้ ไม่อันตรายนะคะ รสนี้รสอะไรไม่รู้อ่ะ มันไม่มีในเนี้ย น่าจะเป็น candy อะไรเนี่ย candy floss สบายสบาย เรามาต่อกันที่รสอื่นดีกว่าอุ้ยหล่น อ่ะ รสนี้ เห็นไหม โอเคบลูเบอร์รี่ นี่นะคะต่อไปสีส้ม ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ว่ารสอะไร รสอ้วก ไม่เราต้องนิ่งให้ได้ ตอนนี้เขาจิกหมอนแน่นมากนะคะ โอ้ นิ่งเข้าไว้ อ๋อ แย่กว่ารสไข่เน่าอีกอ่ะ อ๋อ ไม่เราต้องนิ่งดิ
เราจำใจกลืนเข้าไปแล้วนะคะ
ค่ะไปต่อกันที่รสอื่นเลยนะคะ เพื่อไม่ให้กันเป็นการเสียเวลานะคะเราเอารสที่ซ้ำออกหมดแล้วนะคะที่เหลือนี้เป็น อันที่ยัง ไม่ได้กินนะคะ นี่เหลือ4 เม็ด นอกนั้นกินแล้วเฮ้ยนี่กินแล้ว <laughs> เฮ้ยว่าเอาออกหมดแล้วนะ อ่ะเหลือ3 เม็ดนะคะ นอกนั้นเป็นเม็ดที่ซ้ำเราจะไม่กินมันอีกนะคะ ปวดหัวเลยตอนนี้โอเคเราจะมาเริ่มสีนี้ก่อน นี่ อันนี้ รส ไส้กรอก โคตรไม่เข้ากันอ่ะ <laughs> มันต้องเป็นแบบ มันกลิ่นไส้กรอกแล้วก็หวานหวานอ่ะ โคตรไม่อร่อยเลย <laughs> โอเค ผ่านเลยแล้วกัน นี่ต่อไป อันนี้เป็นรสเลมอนนะคะ สบายสบาย รสสุดท้าย รสนี้ก็รสชาติแย่มาก รสบูเกอร์ ใช่ไหม ไม่ สบายสบายนะคะรสขี้มูก <laughs> รสขี้มูกนะคะ เค็มๆด้วยอ่ะ
มีแบบมีรสเค็มๆอ่ะ แต่เราก็ยังนิ่งได้นะ
เคี้ยวไปเคี้ยวมาแบบ เหมือนเคี้ยวขี้มูกอ่ะ ค่ะ รสชาติแย่มาก ไม่ <laughs> เราต้องห้ามแสดงอาการนี่เราลืมไป <laughs> ค่ะหมดกันไปแล้วนะคะสำหรับลูกอมแฮรี่พอตเตอร์นะคะ การที่เราบอกว่าเราจะไม่แสดงอาการใดๆนะคะเราทำไม่ได้ <laughs> คือทำไม่ได้จริงๆอ่ะรสชาติมันแย่มากคือแบบต้องกินน้ำนะคะ แต่เรากินหมดนะเราไม่ได้คายนะ รสชาติแย่มาก <laughs> โอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ